สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยฮานอยรวมให้นะคะ แนวทางฮานอยรวมวันที่ 21 นะคะ ก่อนอื่นแอดมาพูดถึงผลที่ออกฮานอยรวม วันที่ 20 ก่อนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ วันที่ 20 นี่นะคะ ผลที่ออกของฮานอยรวมวันที่ 20 นะคะ มาดูกันค่ะ ผลที่ออก ที่แอดให้ในตารางนะคะ มาดูกันค่ะ มี7มี9มี2มี4มี3มี8นะคะ ตัวนี้ตัวฟันที่แอดวงใช่ไหมคะ ก็เข้าปังๆที่ฮานอยพิเศษนะคะ993 ตรงๆนะคะ เห็นไหม เมื่อวานก็เข้า VIP ตรงๆตรงนี้นะคะ เข้า 03 ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็เข้าอีกนะคะ เข้าฮานอยปกติ ที่ 8228 นะคะ แอดวงให้เน้นๆ 4 คู่เองนะคะ ถ้าบางคนงบน้อยอย่างเงี้ย ก็เอา 4 คู่ไปเล่น 3 นอย คุณกลับบนล่างคุณก็แอดว่ามีกำไรอยู่นะคะ ถ้าใครซื้อฮานอยพิเศษเลยก็ถูกไปเลยเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เข้าที่ 93 ฮานอยพิเศษเข้า 2882 ที่ปกตินะคะ แล้วก็มาดูแนวทางของ เนี่ยนะคะ แอดขอสรุปไปด้วยกันเลยนะคะ ลาวสตาร์นะคะ ที่แอดให้ไปฟันรูดเน้นวิ่งรูด9กับ2ใช่ไหมคะ ก็เข้าที่2นะคะ ผลที่ออก แอดจำได้แต่บนนะคะ ออกที่28นะคะ ออกบนนะคะ ออกบนที่28นะคะ แอดจำไม่ได้นะคะ แต่ฟัน2เข้า2นะคะ มันออก28แอดให้ไปเน้นๆ9229ใช่ไหมคะ และข้างล่างออก61นี่แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ61เนี่ยก็แต้มหนึ่งนี่เขาลดแต้มหนึ่งนะคะ น่าเสียดายนะคะ อย่างละแต้มเองนะคะ ก็ แอดก็ถือว่าไม่หลุดไกลกันนะคะ ไม่ไกลแต้มนะคะ ถ้าใครรูด2นี้ก็ได้อยู่นะคะ มาดูแนวทางวันที่21เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ มาดูกันเลยนะคะฮานอย นี่นะคะฮานอยรวมวันที่21นะคะมาดูกันค่ะเนี่ย วันที่21ฮานอยรวมในตารางมี9มี9มี1มี4มี4มี3มี8ฟันรูด4กับ3นะคะเน้นวิ่งรูด4กับ3นะคะตัว นี่นะคะแอดคำนวณออกมาได้แอดจับคู่มาได้นะคะมี9 4 9 3 9 8 1 4 1 3 1 8 4 4 4 3แล้วก็48นะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้ตัวฟันที่แอดวงให้นะคะ9 4 4 3 3 4 9 4 4 9 4 8 8 4ตัวนี้นะคะ9คู่มีสิทธิ์ออกได้ทุกตัวนะคะแต่ว่าตัวที่แอดชอบแอดคิดว่าน่าจะมาคือ4 3 3 4เน้นๆนะคะ FC ถ้าคุณชอบเล่นฮานอยเน้นๆ4 3 3 4นะคะเน้นๆนะคะตัวนี้นะคะ เน้นกว่าทุกตัวที่แอดวงนะคะยังไงแอดก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง 99 IP พารวยให้แอดด้วยนะคะถ้าชอบคลิปหวยฮานอยก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube 99 IP พารวยให้แอดด้วยนะคะแอดขอ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ